เอาเรียบร้อย
ปิ้งใส่ลาบเลือดอันนี้
เนาะเฮ็ดดับหรือมันเนาะไปชี้ ไม้ย่างมันมักดีได้
เออ
ไม้ย่างก็เริ่มเป็นน้ำย้อย อยู่ทางโกนทั้งพวกผู้ลาย
ไม้ตัวนี้มัน เนื้อมัน ลุกเนื้อมันแห้ง ไม้ทุบมันไม่ลุก
บ่ได้บ่ได้มันเสียนะนะ มันอันนั้นแล้วก็บ่ได้แล้วบ่อันนั้นก็ บ่เป็นเนาะ
แล้วเป็น
ยังบ่ได้ตองยังมันเด้ ให้มันติดคักๆก่อนจัง วงย่อโครงใส่ พื้นทางเทิงนี่ท่านหาวอยู่ ออกง่ายอยู่แค่นี้ นี่เหลือแฮมเลยเด้
เออแฮมมัน
ตักน้ำมาฮดตึกอะ
ทำบุคุกก็ได้ มันแห้ง
มันแฮมแล้วเอาจากเอาน้ำมาฮด มาน้ำไปก่อน พักเริ่มเลย
อยู่ทำเจอนี่คือน้อยกับได้นี่
โอ้ตำแจวบคิดสุก ยำนังคักแล้วมันนี่ เกี่ยงคักเลย
เอาซอยรถมานี่เนาะ
ตำแจวยำนังก่อนมานี่ ตอนนี้แจวบี้เลยนะจาน
จะบีดอก
เอาไหม
โบงนี่ป้าเธอโบงนี่ ล้างมือก่อน
เอาเครื่องโคกเราได้แจวกะ
เออ
<laughs>
ตามไม่ยามันหมดเนาะ กินเต็มที่
โย่กินเต็มที่ได้
<laughs>
ไอ้จ่อเอาบีมาใส่แจวนี่ แล้วแจว จะน้อยเอาบีมาใส่
ทอดไฟนอกไปนะ ดึงไปอีกที่ตัวมัน ไปละ
ไปแล้วเฮาพุ่นเนาะ
ใส่มาป้านี่ขามัน ไปเอาอันกระป๋องเลือดมาก่อน จะหน่อยเห็ดลาบเลือดเนี่ย ได้อัน คุยแจวอีกแล้วมันนี่ นางรอบนี่นากว่ารอบก่อน จ่ออาบีก่อนเป็นได้
เขาท้าอยู่นะ
ยังแกบีเนี่ยยังเอาบีก่อน
เรียกเอาเลือดเลยเสร็จลาบเลือด
เออ กับมัน
มาเห็ดลาบเลือดก่อนบัดนี้ เต็ม เต็มกันอันนี้เลย ลายผดเลือดรอบนี้ สองรอบก่อนนะ บุไม่เลือด พักก็ครบ สมใจแหละอยากกินลาบเลือดแต่รอบก่อนบ่ได้กิน
ดีเลย โอ้ยตัดเลย ตัดดิตัวดิ มา ไปพูดนะ ตัวนี้
ทางนายพรานกองเพิ่นก็สินึ่งเขา
มันเข้าเลย
เอ้าเฮ็ดลาบเลือดก่อน ปิ้งกันใส่ลาบเลือดนะนี่ ลาบเลือดเฮ็ดแล้วล่ะ
มาข้อได้ไหม
แม่นบ่นกคอ แม่นคอนก โอ้ย
ไปแต่กูคือมันเห็นเสียงนกของห้องเนาะ
ทางไหน
ฝนตกบ่
มีทางผูกก็มี
แต่ละวัน
ได้ละ
ฝ่าดังตึงฮือตึงฮือ แม่นเมื่อบ่ได้จาน
มือบ่ได้ก็ลอย
<laughs> ขามาก็ยังบ่อยากหลอดละ <laughs> มึงอยากทิมรถละ
มือบ่ได้ก็ลอยแล้ว
ปิ้งเสือเลือดแล้วก็
พอดีแล้วนะเฮ้ย
สีซอย
เขานี่กะ
ซอยสีนปั้นกันบัดนะ
เอาเรียบร้อย
ปิ้งเสือลับเลือดอันนี้ โอ้หนึ่งขาวแน่นี่เนาะจาน สุกอยู่บ่แต่เก่ากะ
โอ้นี่ติดสุกไว
สุกไว้บ่
เออ ช่วยก็เสื้อมวยมันมีทางขึ้นเนี่ยมีอายขึ้นอายขึ้นนั่น
เป็นไงปิ้งหมูนี่ ถ้าปิ้งหมูสุกก่อนไปซอยใส่เลือด
พวกกินนนเนี่ย
ซอยและสีนมันใส่นี่บ่
เออเขาปัดถึงฮะ ทิมพุ่นเอาไปพุ่นเลย
อุ๊บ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 
จอนพูดต่างกัน
นะเอาไว้นี่ตัวนี้
ได้ละตัวนี้
มาจะซอยสีนใส่หาสีนสุกก่อน
เนี่ย เออ พกกันนี่มาเชิญนี่ ได้แล้วอันนี้ ไปบัน
สีนั้นสั้นมัน อันนี้บ่
เออสินทันไปตั้งห้าได้เจียนอ๋อหาเลิกไม่โลดมันปนดีได้
สั้นหนึ่งให้นภันสิ
สินทันได้
เออนี่
มันพันกอง
สั้นหนึ่งให้เจ้าสิ
ปันดีอยู่นั่นแหละ
พุ่นนะไว้พุ่น
เอาสั้นกับหัวมัน หลายๆโตละ <laughs> สั้นในนี่ก็เบิ้ง เก็บซ้ำ สามอันสามอันเนาะ แม่นบ่ หรือว่าเห็ดซองเลยบ่
ตัดสองก็ได้
เนาะนั่นแหละตัดซองแล้วก็ตัดเครื่องแล้วก็ตัวหน่อย
มาแล้วก็
ไว้ตั้งห้าฉันในในฉันเลย
ไว้กับชั้นนอกนี่แหละนี่ ก็
โอ้
นะโทมบ่
ตกตัดลัดทางเมื่อบ่
ทางมือบ่
เมื่อยากจะได้กลางคืน
เก้าเสือผ้าดังนี่ตกเป็นห้าเนาะ ตกบุริน
จากมาแห้งๆ จะได้เอายาวๆในนี้แล้วป่ะตัวนี้
กินมัน
เจอตัวเหงากับเหงา
มาขามันมาซอยนะ
ไปแล้ว
อะไรคือสีใส่นี้ โอ้ยมันจังปันกันง่ายเนาะ กันปันเป็นค้าผัดยานมันบ่ซ้ำกัน
ซอยตอนนี้เฮ้ยมันปันง่ายหนึ่งตอนนี้ มันเสมอ ตัวนี้ง่ายผัดตัวนี้ง่ายได้ผัด มันบ่เสมอไอ้ทำนี่
เดี๋ยว เห็ดน้อยเอาบ่
มันยังเสมอดีเลย ตัวใหญ่มันบ่เสมอเลยตัวนี้ใหญ่ตัวนี้น้อยนะ ทำนี่พอดีเห็น
นั่นแหละก็เลือกใส่แล้วตอนที่มันซ้ำกัน ซอยกันกินคักนะจาน <laughs>
นู้นเนี่ยยำหนังนะ ชอบพร้อมกินพร้อม
นั่นน่ะเจ็บ
กินแบบนี้เสียบแดงเขามาห้าอีแล้วเขากินแล้วบิดเสียบนะ มันอิ่มเลย
แซ่บคือเก่า
มันอิ่มดิ มันบ่เสียบเสียบคือกันแต่มันอิ่มมันอิ่มก่อน
ซอยแล้วอันนี้ ใส่ลาบเลือด แต่ ยันเรือ เรืออะไรได้
บ่กันนั้น เอาปรุงหม้อนึงเลยสิ
เฮ็ดใส่บ่หนึ่ง
ปรุงหม้อนึงเลยย่าน
พอดีพอดีนี่กะ บ่ความบ่เฮีย ลาบเลือดหมูป่า ลาบเลือดแล้วมาซอยสินต่อไปนี่ เจ้าน้อยจัง ข้าวสุก ซอยสินแล้วก็ข้าวสุกกินข้าวกับปันกันเนาะ มา โอ้คำละ
คือโคกับคำนะ
บ่ตกติฝนนี่
มาตกดอก มันตกตกเลย
มันตกบนอื่น
ตกมันอื่นมาเลย
เสียงฝาดังขนาด เอาดาบเลือดไปไหวก็เนาะถ้าเขาสุกกินเนาะ
เอาไว้ก่อนเนาะ พอแล้วพอแล้ว ทำสักหน่อย ฉีกน้อยก็เข้ามา
ใช่แล้วเบิดแล้วบ่
นี่ตัวนี้
เอา
มีดเจ้านะ
ชีสมันนี่ ชีสแบบนี้เกิดมัน กินกับน้องมัน ตูเฮ้ยมาเห็นช่วยเอาบ่เฮ้ยช่วยตัวน้อยเอาบ่ ตัวใหญ่
มาเจ็ดโต
3 1 2 3 4
ปีนขึ้นมาบ่
มาจี
แล้วถึงเขาไฟมันสุกแล้วก็ออกมาให้มัน
5 ปกติเนาะเฮ้ยมันลดเนาะตัวโตลดเนาะ
นั่นแหละ
เอาเลยครับ ชิ้นกับน้องมันชิ้นมัน ไปเลยนะ 6 7 1 2 3 4
มาเจ็ดโต
6 7บักถ่ายก่อนไหน
มาก็เริ่มหิวละ
กระดูกคางมันแซะแล้วบ่
เอาแบบเอา
สีนนี่เฮาก็ซอยแล้วบัดนี้ มีแต่สิมาปั่นกัน
ปัดมาเข้ากัน
ตอนนี้กำลังมีมุ
ตัวจีให้มานี่ก็เนาะ
โอ้กิน
มีแต่ตอนใหญ่ๆเลย
ตอนใหญ่แล้ว
จี้ให้มาตัวนี้เนาะ คันลาบมันก็อิ่มหลายคนเติบ
โย่ตอนหนึ่งกินกับข้าวนะอิ่มโลแลผู้หนึ่งนะ ตัวจีให้มานี่ก็สุกเลยเนาะ
สุกแล้วนี่
บ่สุกคักว่าได้ก็ได้ดอก
เออ
คันดิบมันยังกิน
อันตกเอ็มสุกหน่อยนึง
ยังหัวใจอะไรพาให้มัน7 อัน
เอ้ยตอนนั้นอยู่ไหนหมดเลย
เจอ
เอาสีนให้มาก่อน ได้ เอามาห่อนๆนั่นแหละ ตัวนั้นเขาไปละ เฮ้เฮ้เฮ้
เฮ้ยเอานี่ นี่เอาตัวนี้ อ่ะตัวนี้เอา นี่ อ่ะเชื่อตัวดำนะไหม
ตอนใช้ตอนมัน หมอดำผู้ไปหยาดเขาล่ะ
นี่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 เอานี่เอา
ตอนใหญ่ๆโหลด
ตัวใหญ่เข้ามา
แหนไปแหนมัน
กิน ยังตับมันยังมาใจมันชู
เอาหัวใจแบบนี้
เฮ้ย
ทีมให้แต่ละโต
ฮ้อนอะไรจ้า มันเนื้อมันฮ้อนได้
ไหน
มาปั้นน้ำกันนี่แหละ
เออมันกันนะ
สัน
ตัวดึงเอาเนาะแต่ละมันลักนี่มันถอดไม่ได้
สันนอก
ตอนนี้ปั่นซีนทุกคน
ฉันไปใช้อันหนึ่ง นั่นบ่ <laughs> ฮะ เอา ไปข้างนะเจ้านะ จับตีนคอยสิจับกระดูก
ปั่นซีนเนาะ
จะจับตีนคอยจับกระดูก ปันใส่มันจังแหล่ไว้ อยู่ดอกเอา นี่ เอา นี่
นี่ชี้ชุดมาละตัวนี้นะ
กระดูกมันตีนมัน
พี่ตัวมาปั่นพี่ติงเจ็บเพื่อตัวพี่
ปันน้ำกันเบิ่งน้ำกันให้เด้อตัวได้หน่อยตัวได้ใหญ่กะแต่ตีนมันนี่เอาตีนลังนี่เอา อันนั้นบ่ ตีนหนึ่งเนาะอ่ะ
ตับมัน เอา
ตัวนี้ตีน
โคตรมันกะ
กุด
เอาตามตีนตีนเอา
บ่ตีนกุดเด้ เอาตัวนี้เอาซองใส่เนาะ
ยำนะ ยำนะ
นี่ก็ยากเลย
โย่จะหน่อยผัดตีอันหน่อยอันใหญ่หายกัน อันตัวนี้มันเด้ หายกันทามกับบัวเสร็จแล้วแหละ โอ้ย มา
หลังมันเนาะ
หนึ่ง
ตกหลังมันได้ปีงเลยเนาะ
สอง
กำลังมัน
สาม
มันไปกินมันนี่ยัก
กระดูกเด้ เมื่อไหร่บอกกระดูกนะ
จักยำทมอยู่นี่จักตอนนี้ไปตัดเนาะ
ตัดเห็ดสองอัน
ไปสาม
สามบ่เออแม่นละ ตัวนี้ได้อีกอันหนึ่ง ตัวนี้ปั้นใส่แล้วบอนี้นะที่แล้วเลยเนาะ
แล้วแล้ว
อ่ะคืออันเพื่อกับยาแล้วปั้น ไปใส่ไปยังเอามา
เป็นปีนกะ มันได้ลื่นได้เลยเอา มาตัดไส้มันก่อน
ในพานกองกับหัวกับซันมานี่ซันหนึ่ง
ได้สามหูละ มาด้วย
โอ้มันเจือนสิกันได้ เกลืองมาสิ
ไส้มัน
ตัดมาเลยทิมใส่กล้องนั้นกล้องนี้มาเรื่อยๆเลย กล้องนี้ทัดใส่ตี
ยัง
เอาใส่นี้ซะ มา กล้องนี้ กล้องนี้ ไปทั่วทีเลย อันนี้ไปทั่วทีเลยเด้ ปั่นกันสิแล้วแหละ แต่ละกองก็โอ้ หลายได้เอาเหาะอยู่
มาเติบ ก็กินอยู่
จะแมว
เอาไหมเลือกเอาก่อนเลยได้
เอา
แต่พันกองเลือกเอาไหม
ก่อนเอาก่อน บ่ได้ เอาก่อน
<laughs> บ่ได้พอ แล้วจะเอาหัวนะใส่ก่อนกับสันตัวนะ เอาไหมในพันทองซาเลือกเอาก่อน
เอาเปิดเอาก่อน
เอารถเอากองได้ก็เอา กองได้ก็ซ้ำกันนั่นแหละ เอานับจากนี้ไป <laughs> เอาจะเอาหัวกับสันนะใส่ก่อน
สับเดียวนะ หัวกับสันบ่
แล้วจังเอาตัวนี้ใส่ตำลัง
เอากะ เอาหัวกับสันไปหัวกับสันไหนเอาได้ ในหัวอีเลย
เอาแล้วได้ลายตัวละ
ตัวที่สามนะ บ่เลิกบ่เละ <laughs> แต่หน้านี่แหละ
มันซ้ำๆกันหั่นละ
สำคัญเลย
<laughs> ปันเทื่อละตอนเสมนี้เลยยังสีอันนั้นอยู่
โอ้หลายๆไปเลย ตัวนี้มันใหญ่แน่นอนใหญ่กว่าตัวเก่านะถือว่าสามคนกะ
นั่นแหละ
ซ้ำมันตัวเขาได้ สองคนนั่นเลย ไปแล้วมาได้ ตัวมันใหญ่ได้ตัวนี้นะ
มันดูจัง
พัดภาษากะเช่นกับข้า เขานั่น เอา
คันกระสอบเจ้าหน้าก็มาใส่สอบข่อยได้จานเด้อ
<laughs>
<laughs> ตัว เลือกก้อนหมูก็เลยได้หลาย น่าจะลืนหมูประมาณ10 โลนี่แหละ
ได้กินแล้วบาดนี้จมมัน
อันนี้ไม่ ได้ขาเนาะมีได้ช่วยเป็นต้นบัดนี้
เดี๋ยวมัน3 คนเด้
ก็เป็นเรื่องสามคนเลย
มันจากมันเป็นคากับกระเทินคาลังมันมี2 อันหนึ่ง
เติมเครื่องโชบเลยโอ้กว่าตัวนี้ก้อนเนี่ยเนาะ ซ้ำนี่เอานี่ ก้อนนี่นะตัวนี้
อาจารย์เนาะ เอาอันนี้คราวนี้มันขอยซื้อง่ายนะ
เออ นี่แหละสอบเดโรน
ขอยซื้ อให้เจ้า
หัวหน้าโดนชื่อก็ได้มันนี่เขาเมื่อมาฮอดเด้รถเขาได้
มาหอดไม่แต่แล้วก็เจ้า
ฮอด
เข่งโซ่รถก็เอารถออกมาอีกเข่งโซ่รถ กินแล้วกินข้าวก่อนบ่กินข้าวก่อน
กินข้าว
40บ่50โลได้อยู่ 50โล
กินข้าวก่อนได้เมยเฮ้ย
เมือง
เฮ้ย
โอ้โด
โอ้
เฮ้ยที่เฮ้ย
แม่นสาวโล ไข่ลังมัน
มันชุกละ
สุกละ หากระพินวางได้นี่
โอ้ยชุกแล้ว
ปั่นกันแล้ว โอ้กระสอบเฮานี่ได้หลายกว่าหมู่ โอ้เกือบเต็มสอบ <laughs> ถือให้นายพรานกองน้ำเพิ่นนี่ครับเพิ่น อ่ะนะเพิ่นถือยาก รถเพิ่นมันไปยากไหม ฮะกินข้าวบ่ให้ลาบเลือดนะ จึ๊บ กินข้าวลาบเลือด
เขาหลับเลือด
โอ้
หลับเลือดหมู
ป่า ขาดเนาะ ใส่ไข่ลังหมดใส่ หอม เนาะไก่มันคือนั่งเหรอเอามา ให้เขาเอามา
มา อยู่แล้วบ่
เอาเข้าปากก่อน
อาหารแซ่บเนาะลาบเลิศ
เลือดนี้เนี่ยเดี๋ยวกินเต็มที่ เลือดลายพร้อม เอาไหมปิ่งพลังมันนะจัน กินข้าวแล้ว พันทองซาจัดเต็ม
เต็มแล้วมัน
<laughs> ก็สิไปเจ้าเบิ่งเห็นก่อนสิเจ้าเข่งโซรถทาเด้อ แคมให้เขานี่ เพื่อมันเขากินมากัน มังเมย มาเนี่ยก็มังเมยบ่
มาเมย
เอาคั่วหมูแล้วก็มืด พอดี อยากไปเลาะเบิ่งเห็นกินมังเมยก่อน กลับมาจึงเก็บเครื่องเก็บของเมื่อ ก็ไป ลูกหน่อยมันบ่ไป เอามือจับกันยังบ่ไป มาหอดกกมักเมื่อย บ่พอนะเห็นกะ มักเมื่อยยังดกอยู่นี่นะ มันทันเด็กกว่าเลยกะเห็นมันมักเขากินตอนเด็ก เลาะเมื่อบอนก่อนมานี่ มาจอบเบิ่งกันมันบ่มีหยังเขากิน เห็นไหมเข่งแล้วละโซลนนะ นะเก็บเครื่องเมื่อซะ ไปจอบเห็นกินหมากใหม่ก็บ่มันบ่เขากิน ไปเก็บเครื่องแล้ววันนี้ เมื่อ ไหนนายพันทองสาเอาขึ้นแล้วบอกกระสอบหมูนะ <laughs> เรียกว่าป้ากระสอบหมูได้
ปะนี่แล้วจังมา
มาบอนมานนี่มาฮอดเลยได้โลด แต่ละเทือนะ คือให้นายพันกองนำพอดีเต็มรถคักบ่คัก ไม่หัน